เขามีงานกันที่นี่ด้วยนะฮะ มีพบกับนักพากย์ด้วยเยอะแยะหมดเลยนะครับ รถไฟฟ้าฟรีไม่เสียเงินด้วย โอ้โหนี่เดินมานานมากนะทะลุไปมั่วหมดแล้วเนี่ย กลับไม่ถูกแล้วเนี่ย อุ้ยตัวใหญ่มาก พันอะไรวะเนี่ย นี่ไงมิกจตุจักรเขาแยกเป็นโซนเลยนะ นี่เบจิต้าก็เบจิต้าทั้งทั้งหมดเลยทั้งชั้นเลยนะฮะดูดิ นี่เบจิต้าทั้งชั้นเลย มีตัวงานแรก็มีนะนั่นน่ะนั่นน่ะนั่นน่ะอุ้ยราคาไปไกลแล้วด้วย สวัสดีเพื่อนๆชาว Xseed ทุกคนนะครับผม วันนี้นะฮะดลนี่Xseed จะพาเพื่อนๆ ไปสำรวจที่มิกจตุจักรการได้ข่าวมาว่ามีร้านโมเดลเปิดมาเยอะมาก ผมยังไม่ได้มีโอกาสได้ไปนะ วันนี้จะพาเพื่อนๆไปดูกันนะว่าที่มิกจตุจักรมีอะไรให้เราได้เสียเงินกันบ้างนะฮะแล้วการเดินทางในวันนี้นะฮะผมก็จะใช้รถยนต์นะครับไปจอดที่เมเจอร์ก่อนนะฮะแล้วก็ต่อรถไฟฟ้าไป ถ้าขับรถไปเองนี่น่าจะติดแงกๆแน่ๆเลยนะครับ เดี๋ยวไปดูกันนะครับว่าที่มิกจตุจักรจะเป็นแบบไหนยังไงนะฮะจะเทียบเท่ากับเมกาพลาซ่าสะพานเหล็กหรือเปล่า หรือจะยิ่งใหญ่กว่า ไปดูกันครับผมไปกัน ตอนนี้นะฮะเราอยู่กันที่เมเจอร์แล้วนะ เดี๋ยวเราจะไปกันที่รถไฟฟ้าก่อนนะครับผมไปขึ้นรถไฟฟ้าไปที่จตุจักร ถ้าขับรถไปเองอ่ะผมเกรงว่าจะถึงเย็นแน่ๆเลยนะฮะมืดแน่ๆเลย ลงลิฟต์ก่อน ตอนนี้เราอยู่ที่เมเจอร์นะฮะมีงานของอะไรนะ เรื่องอะไรเนี่ยอนิเมะอะไรสักอย่างเนี่ยนี่เขามีงานกันที่นี่ด้วยนะฮะเมเจอร์รัชโยธินนะฮะ My Hero Academy อ่านี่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  My Hero Academy นะครับผมเขามีงานจัดที่เมเจอร์รัชโยธิน ไม่แน่ใจว่าวันไหนบ้างนะหาดูก่อน นี่ครับผม ว้าว วันที่สิบเก้าถึงวันที่สองนะฮะจะมีงานจัดนะครับที่นี่เลย มีพบกับนักพากย์ด้วยเยอะแยะหมดเลยนะครับ แล้วเขาก็จะมีบูธข้างใน นี่ทางเข้าบูธนะฮะทางเข้าบูธเป็นอย่างนี้นะครับผม ดูดู ก็มีกิจกรรมข้างในมีบูธนะครับผมแล้วก็จะมีเวทีตรงนี้นะฮะสำหรับให้คอสเพย์แล้วก็นักพากย์ขึ้นมาพูดคุยพบปะกับแฟนๆนะครับผม โอเค งั้นเดี๋ยวเราเดินทางรถไฟฟ้าไปที่มิกจตุจักรกันก่อน ตอนนี้เราอยู่ที่สถานีรถไฟฟ้ารัชโยธินนะฮะ เราไปที่ลงที่หมอชิดนะครับ รถไฟฟ้าฟรี ไม่เสียเงินด้วย
Step one, wake up early, gonna rise with the sun. Step two, get some good, some food in you.
ตอนนี้ครับผมลงที่หมอชิดแล้วนะ
Step three.
แล้วกำลังจะหาทางไปเจมิกก่อน ผมไม่เคยมาเหมือนกันว่าไปทางไหน <laughs> ไม่เคยมาเหมือนบ้านนอกเข้ากรุงเลยนะ โอ้โห นี่เดินมานานมากนะทะลุไปมั่วหมดแล้วเนี่ย กลับไม่ถูกแล้วเนี่ย กว้างมากกว้างมาก เดินมาทางขวา เมื่อกี้ถามพี่รปภนะ เดินมาทางขวา นี่ฮะมีของขายสวยๆกันเลยนะ เยอะแยะไปหมดเลย ร้อนมากร้อนมาก
Set your affirmations, aspirations. I got shit to do, the aftermath of preparation. Good food, good mood, blood in circulation. One step at a time, yeah, that's how you make it. Set a goal you control and the steps you take them. I try to pick one thought, have some concentration. And if I make a mistake, it's called education. I try to do this every day, call it replication. Wake up, today's gonna be a good day. Wake up, today's gonna be a good
ไหนอ่ะตึก ขวานี่ปะ สุครับ ผมเห็นตึกนะแต่ยังหาทางเข้าไม่เจอ ตึกนี้แหละ ขวาสุด นี่เปล่า ดูของขายแล้วกัน ดูของแล้วกันนี่ ของเยอะแยะหมดเลย เจอแล้วเจอแล้ว โอ้มีหมาด้วยโอ้ หมาน่ารักอ่ะ โอ้ดูหมาดิ อุ้ยตัวใหญ่มากพันธุ์อะไรวะเนี่ย โอ้หมาน่ารักมากเลย ตัวตัวโคตรใหญ่เลย <laughs> เออน่ารักอ่ะหมาพันธุ์น่ารักมากเลย นี่ตัวเล็กก็มี ตัวเล็กก็มีน่ารักจังเลย นี่ฮะกระต่ายก็มีนะฮะ สำหรับคนที่รักสัตว์นะ เนี่ยร้าน ร้านสัตว์เยอะแยะหมดเลย นี่เราเจอแล้วนี่ไง นี่ไงมิกจตุจักรตอนนี้เรามาอยู่ที่มิกจตุจักรแล้วนะฮะเดี๋ยวเราจะพาเข้าไปสำรวจดูกันว่ามีอะไรบ้างนะฮะว้าว อุ้ยนี่ มีที่ฝึกหมาหรือเปล่าหรือว่าที่ ร้านโมเดลอยู่ไหนล่ะ บ่ายสามแล้วนะฮะถึงบ่ายสามแล้วเดี๋ยวเราดูก่อนสำรวจก่อน นี่คือชั้นหนึ่งที่เราเข้ามานะฮะก็จะเป็นพวกขายของทั่วไปมีเสื้อผ้า นะครับแล้วก็มีที่ส่งของ มีขายพวกอ่า เสื้อผ้าจะเยอะ มันมีกี่ชั้นวะเนี่ยนี่มีของเล่นด้วยนี่โอ้ของเล่นของเล่น ขนมก็มี แต่ที่เราจะมาวันนี้เราจะไปที่ชั้นของเล่นนะ ชั้นโมเดลนะ นะฮะ เราจะไปที่ชั้นโมเดลนะ หน้าดำคำเครียดเลยฮะโอ้ยอยู่ที่ชั้นไหนนะชั้นสองเลยไหม เรามาถูกที่หรือเปล่าวะเนี่ย <laughs> ที่เขาขายโมเดลกันอยู่ตรงไหนอ่ะข้างบนข้างบนชั้นสอง เอ๊ มาแล้วครับผมโอ้โห Toy Collection นะฮะร้านใหญ่มาก นี่ครับผมร้านโมเดลใหญ่มาก เดี๋ยวไปดูก่อนเห็นได้ข่าวว่ามี Toy Olympus มาเปิดที่นี่ด้วยนะ นี่ฮะโอ้โหใหญ่มากโมเดลเยอะมาก ดูดิทุกคน โอ้โห ดูฮะโอ้โห อาโน เฮ้ยของเยอะมากจริง ดูตะการตามากเลยเดี๋ยวก่อนผมดูฝั่งนี้ก่อน นี่ยาวไปนู่นเลยนะ ฝั่งนี้ก็ เป็นเสื้อผ้านะแล้วขายของกินนะฮะ เดี๋ยวเราไปเดินดูก่อนนี่ฮะนี่ร้านแรกเลยนะใหญ่มากให้ดูคร่าวๆก่อน ดูผ่านตาไปก่อนนะ นี่ครับผมนี่อีกร้านหนึ่งนะฮะร้านเยอะมากครับผม ก็จะขายโมเดล figure นี่ฝั่งนี้ก็มี นะครับผมมีการ์ดให้เปิดด้วย นะครับผมเดี๋ยวเราจะเดินดูไปเรื่อยๆก่อนนะ เออเฮ้ยเขาจัดหน้าเดินดีจัดแบบว่าดูหน้าเดินนี่ดราก้อนบอล ว้าวดราก้อนบอลเยอะมากเลย นี่โตเกียวรีเวนเจอร์ป่ะเนี่ย เห็นไหมจำได้ละ พูดผิดด้วย <laughs> มีหลายเรื่องมากนะเขาแบ่งชั้นแบ่งอะไรให้ ให้เราเลือกได้ดูตะการตามากอันนี้ก็เป็นดาบพิฆาตอสูร ไปไปเดี๋ยวเราไปเดินหาร้าน ทอยโอลิมปัสก่อนเห็นเขาบอกว่าเปิดกันที่นี่ นะฮะนี่ครับ นี่หมูตุ๊กตา ร้านตุ๊กตาก็มี โหมีให้เลือกเยอะมากเลยนะน่าสนใจมากๆนะฮะนี่ครับผม ตุ๊กตาญี่ปุ่นนะ โมโนลูปนะฮะนี้โอ้แล้วก็มี พวกการ์ดก็มีนะครับแล้วก็ตุ๊กตาของญี่ปุ่นมือสองมือหนึ่งมือสองน่าจะมีหมดนะปนๆกันไป โอ้ร้านนี้ใหญ่มาก มีแผ่นเกมด้วย นี่นี่นี่มีแผ่นเกมด้วย โหดูดิ แผ่นเกมแผ่นเกม นี่ฮะตรงนี้เพียบเลยมีเครื่องเพลย์ด้วยนะฮะ ของญี่ปุ่นหมดเลย ตามหาได้นะมาตามหากันได้นะที่นี่นะครับผม อืม นี่ เครื่อง ดี เอส Nintendo ดี เอส นะฮะ เยอะแยะไปหมดเลยนี่แผ่น ตามหาเกมในตำนานได้นะเอ้ยผมผมมีเครื่องเพลย์หนึ่งอยู่ตอนเนี้ย ซื้อเกมในตำนานไปเล่นบ้างดีกว่านะ ดูซิดูซิจำเกมไหนกันได้บ้างไหมฮะ นี่ โอ้ยเห็นแล้วมีความสุขจังเลย โอ้โหดูนะสวยมาก สวยมากๆ จัดอย่างนี้ดูแบบสบายตาดีนะ ดูง่ายดีนะฮะ แล้วมีเป็นตู้ดูดิ เยอะมากอ่ะ เออ น่าเดินกว่าสะพานเหล็กอีก <laughs> น่าเดินกว่าเยอะเลยอะดูสิ เกมเพย์สอง อันนี้เพย์สอง ตู้นี้เพย์สองหมดเลยนะฮะ ไหนมีใครผ่านหูผ่านตามั่ง เกมไหนที่ผ่านหูผ่านตามั่ง ที่เคยเล่นแล้วติดติดใจกันอยู่นะฮะ โอ้ฝั่งนี้ก็มีเพย์สาม เพย์สี่ เพย์ห้า มีหมดเลย นี่เพย์ห้าก็มี นี่เพย์ห้าแผ่นเพย์ห้านะฮะ Resident พี เอส สาม สวยมาก จัดอย่างนี้ดูดีมากอ่ะ ดูสบายตามากๆ เดี๋ยววันหลังผมจะมาถ่ายอีกทีนึงแล้วกันเนาะ อันนี้ให้ดูคร่าวๆไปก่อน สวยมากๆเลย ดูสิ มีแผ่น มีการ์ดด้วย เฮ้ย มีการ์ดด้วย นะฮะ มีการ์ดยูกิป่ะ พวกนี้การ์ดยูกิป่ะ การ์ดอะไรอ่ะ พวกการ์ด คนที่เล่นการ์ดจะรู้นะ ผมไม่ค่อยรู้อ่ะ ไอ้การ์ดพวกเนี้ย นะฮะ โห ราคาก็ไม่ได้ถูกๆนะ นี่มีราคา นี่ใบนี้พันเก้าร้อยเก้าสิบเก้าก็มี น่าจะเป็นพวกการ์ด rare ๆเนาะ นะฮะ โอ้โห สวยมาก ดูดิ โอ้โห เพื่อนๆ การ์ดเยอะมาก มีโอเดงย่าไหมเนี่ย <laughs> ดูฮะเนี่ย โอ้โห ดู สุดยอด ดูฮะ ไม่รู้จักเลยนะมา แล้วเราไปกันต่อก่อนนะฮะ คือร้านเขาเยอะมากจริงๆ ก็เราจะถ่ายกันยาวๆให้ดูนะฮะ นี่มีหุ่นเซนไตก็มีพวกนี้นะครับ ใครที่ยังจำภาพจำสมัยก่อนได้นะฮะ นี่ฮะ นี่นี่นี่หุ่นเซนไต โอ้โหดูดิ เยอะมาก พอมันอยู่รวมๆกันแล้วมันดูแบบสวยเนอะ ถ้ามีแค่ตัวสองตัวนี้คือมันยังดูไม่ค่อยออกนะ ถ้ารวมๆกันนี่เยอะมากเลยนะ นี่ฮะ โอ้โห เฮ้ยเขาทำน่าดูนี่กล้องก็มี นี่ของเก่า นี่ของเก่าก็มี เฮ้ย ร้านโมโนลูปนี่ใหญ่มากนะ มีทั้งของเก่า ของใช้การ์ด โมเดล ตุ๊กตามีหมดเลยนะฮะ ร้านนี้นะโมโนลูป เดี๋ยววันหลังผมจะมาถ่ายให้ละเอียดอีกทีหนึ่งแล้วกัน อันนี้ร้านกล้องครับผม อันนี้ Toy Forest นะฮะ โมเดลเยอะมาก เยอะจริงๆโหนี่ของฝั่งสองข้างทางนะ เยอะจริงๆ เยอะมากๆ ดู นะฮะมันมันเราเข้าไม่ถูกจริง <laughs> เดี๋ยวเราจะค่อยๆเข้าไปดูทีละร้านนะ ไว้รอโอกาสหน้าเราจะแบ่งเป็น part part ไป นะฮะ อันนี้ให้ดูรวมๆก่อนสำรวจรวมๆก่อน พี่เสือ นี่นี่ตรงนี้เป็น ที่สุ่มก็มีฮะเป็นสุ่มเป็นพวก นี่ตัวเนี้ยเห็นไหม เดี๋ยวนี้มองมองพวกโมเดลพวกเนี้ยที่แบบเปิดกล่องสุ่มอ่ะ สวยนี่ Transformer โอ้โหดูดิ Transformer สวยมาก เจ็ดพันห้า นะฮะนี่ นี่ยังไม่เห็นร้าน Toy Olympus เลย <laughs> โอเคครับผม นี่เราเดินมาเรายังไม่ได้เจอร้านที่เราจะมาเลยนะฮะเราจะมาสำรวจ เรามาถูกที่หรือเปล่า <laughs> นะครับผมเดี๋ยวเราดูก่อน นะฮะ ครับผม เดี๋ยวเราไปดูกันนะฮะว่าร้าน Toy Olympus อยู่ตรงไหนเอาตรงนี้หมดแล้วแต่ตรงนี้ก็มีโมเดลเยอะนะ มันมาสุดทางจริงๆอ่ะมาสุดทางมีโมเดลที่น่าเก็บเยอะมากๆเลยอ่ะ นี่ฮะตรงนี้ก็จะมีพื้นที่ให้เช่าอีกนะครับผมนี่ตุ๊กคีตุ๊กตาก็มีดูสิ เยอะไปหมดเลย นะฮะโมเดลเป็นตู้ๆนะฮะเต็มไปหมดเลย อลังการมากๆตะการตามากๆถ้าเป็นแบบพวกตู้แบบตู้ฝากขายนะพวกนี้นะ ผมให้ดูแบบไปเรื่อยๆนะกันนะ มาฮะมาอีกโซนหนึ่งอีกฝั่งหนึ่งแล้วกันนะครับผมเรายัง มีให้สำรวจกันอีกนะครับ มาแล้วฮะนี่ฮะร้านนี้ฮะ ร้านประจำของเรา ยูทูบเบอร์ <laughs> นี่ครับผมร้าน Toy Olympus นะครับผมแอนโยฟูโด Figure Stone มิกจตุจักรนะครับผม นี่กำลังจัดของกันอยู่เลย วันนี้เรามาดูกันนะฮะว่ามีโมเดลอะไรใหม่ๆบ้างนะครับ อืมดูสิเพียบเลย มาสอยกันได้นะฮะนี่ฮะ เอาละครับผมตอนนี้นะฮะเราก็อยู่ที่ร้าน Toy Olympus and Yokudo Figure Stone นะฮะที่มิกจตุจักรแล้วนะครับนี่ฮะมีของ rare item เยอะมากนะครับผมให้ดูเป็นตัวอย่างก่อนกระตุ้นกระตุ้นก่อนกระตุ้นกระตุ้นต่อมก่อนนะฮะนี่ครับผมนี่งานอย่าง Final Fantasy นะฮะนี่หวยหายากว่าลามีเปล่าเคยมีเปล่า ก็อยากได้มาหาดูกันที่นี่ได้นะครับผมที่มิกจตุจักรนี่คือหนึ่ง rare item นะฮะที่เราได้ดูกันในวันนี้ สวยไหมนี่ Final Fantasy โอ้ยมีม้ามีตัวอะไรวะเนี่ย มันชื่อตัวอะไรวะเนี่ย นั่นแหละโอดินโอดินโอดิน <laughs> สวยมากโคตรเท่เลย นะฮะนี่เขากำลังจัดร้านกันอยู่นะฮะนี่ดิจิมอนตัวใหญ่มากอู้สวยมากเห็นไหมล่ะเห็นไหมของ rare เห็นไหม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 นี่มามามาค้นหากันนะให้ไวนะบอกคำเดียวว่าให้ไวนะฮะ
มาที่ร้านบางทีหาอะไร
หาไม่เจอทักเพจเลย ไม่ไม่เจอก็คือไม่เจอ
น้องมันชอบซ่อนนะ
<laughs> คือของแรๆเนี่ยบางที
บางทีน้อง
ต้องถามนะ
บางทีบางทีก็ไม่เจอน้อง
<laughs> เอ๊ะขายกันยังไงครับเนี่ยอย่างเงี้ย <laughs> มีตู้ลดห้าสิบเปอร์เซ็นต์ก็มีนะฮะนี่ทั้งตู้เลยครับ
ใช่ค่ะ ตู้นี้ลดห้าสิบเปอร์เซ็นต์หมดเลย
จากราคาหน้ากล่องนะฮะ
ใช่ค่ะลดจากหน้ากล่อง
นี่ครับสวัสดีครับผมนี่โอ้โหเพียบเลย
แนะนำตัว
นี่ฮะนี่ครับผมมา <laughs> เพียบเลยดูดิของดีๆทั้งนั้นเลย ลดแล้วลดอีกนะฮะที่นี่ ดูได้ครับมาดูกันได้เลยนะครับผมมิกจตุจักรนะฮะเปิดทุกวัน
ครับพี่
ทุกวันนะฮะ
เปิดทุกวันค่ะแต่ไม่ขายแต่มันไม่ขาย
ทุกทุก <laughs> ไม่ขาย <laughs> อ่าฮะเป็นรางวัลเนี่ยกำลังลงของกันอยู่ฮะเดี๋ยวเราเกะกะเขาหน่อยนึง
จริงลงมา ขอบยินดีนะคะมามาถึงพี่รอนนี่แล้วมีส่วนลดให้อีก
นี่ครับผมมาฮะ แล้วผม นี่บอกมาจาก DonnyXseed นะ
รอนนี่ซี
มาจาก DonnyXseed ลดให้อีกเอ๊ะ
ต้องซีดนะต้องมาทำเสียงซีดนะ
ต้อง ต้องทำเสียงซีดให้ดูด้วยนะครับถึงจะลดราคาให้อีกนะฮะนี่ฮะ นี่นี่นี่ดูคนขายก่อนนี่ นี่ตัวนี้จำไว้นะจำไว้นะ
จำมานะไอ้นี่โจรถอยทอย
จำไว้นะ <laughs> มีอะไรสอบถามได้เลยนะครับผม
ห้าสิบเปอร์เซ็นต์นี่คือมือหนึ่งนะคะ
ของ ลดห้าสิบเปอร์เซ็นต์
จากหน้ากล้องเลยนะครับ
จากหน้ากล่องด้วยนะครับมาดูได้นะครับ
สมมติหยิบหยิบจากหน้ากล้องพันหนึ่งเหลือห้าร้อยเลย
ถ้า เอาคลิปนี้เป็นเป็นนี่เลยเอามาให้เขาดูได้เลยว่าเนี่ยลดจริงๆนะครับผมดูแล้วมามาเลือก
ใช่
ผมว่ามาจากมาจากช่อง
ไปได้เลย
Xseed นะครับ
นะฮะทำเสียงซีด้วยนะ
ต้องทำเสียงซีดนะเราจะไม่เชื่อนะ
ทำเสียงไงแม่ทำเสียงไงแม่
ซีดเราเสียงซีด ซีดให้เขาดูซิ
ต้องต้องซีดด้วยต้องซีดหน่อยเลยซีดหน่อยเลยซีดยังไง
ขวานซีดให้เขาดูดิลูก
ซีดหน่อยซีดนิดนึง
ใครขาย
มันไม่กล้าซีดเลย
ใครขาย
นะครับ นะครับผมนี่ครับผมมามาดูได้นะครับนี่ของเพียบมาก
หนูปืนยิงราคาอยู่กับยาย
เยอะมากเยอะมาก
เนี่ยก็จะลดมั้ง
เนี่ยนี่ลดแล้ว
เอองั้นก็เอาราคานี้แล้วลดไปเลย
จากหน้ากล่องนะฮะจำไว้นะจากหน้ากล่องลดอีกห้าสิบเปอร์เซ็นต์นะครับผมนี่
ลดห้าสิบ ไฮโลก็ลดห้าสิบเปอร์เซ็นต์นะ
รีบมานะ
นี่มานะช้าหมดอดจริงๆ
ใช่ ใช่ลดนะ โอ้ยนี่ขวานอันนี้ห้าสิบเลย
ดูกำลังทำการลดราคากัน อย่างดุเดือดมากๆนะที่นี่นะที่นี้ที่เดียวเท่านั้น
ใช่
นะครับผมร้านเดียวด้วยฮะ
ที่ไม่มีบ้านเท่าหนู
ไม่ ร้านนี้คือขายไปแถมไปอยู่แล้วนะ
เออไม่มีใครบ้าอันนี้ แม่จอมแถม
จะแม่จอมแถม
ขายเอา
ขายเอามันนะ
เอาคอนเทนต์ทำคอนเทนต์
ขายเอาคอนเทนต์
เพื่อเพื่ออะไรเราเนี่ยเนาะ
อยู่ที่ชั้นสองนะขึ้นมาเลยครับตรงใกล้ๆกับบันไดเลื่อนเลยนะครับผมหน้าห้างเลยขึ้นมาจะเจอนี่หน้าตาเป็นอย่างนี้นี่นี่คือป้ายร้าน เดี๋ยวเราลองดูอันอื่นอีกนะฮะว่าร้านอื่นมีอะไรอีกกันบ้างนะครับนี่คือให้ดูกันคร่าวๆกันก่อนนะฮะนี่นี่ก็ลด ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เหมือนกันมีลดเยอะแยะหมดเลย นี่มีเป็นตู้เยอะเลยเลยนะตู้เยอะมาก นี่เพียบเลย เนี่ย ฝรั่งก็มา โมเดล figure นี่กล้องก็มีนะครับกล้องสำหรับสายกล้องถ่ายรูปนะครับก็มีเหมือนกันนะฮะก็คือยาวไปทั้งแถวเลยนะฮะก็จะมีทั้งโมเดล figure ปะปนกับอ่าอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ยุคเก่ายุคใหม่ นะครับผมนี่มีหมดเลยเนี่ยร้านเนี่ยใหญ่มากอะโมโนลูปเนี่ยใหญ่จริงๆกว้างมากนะครับผม มีสองฝั่งสามฝั่งเลยมีทุกอย่างจริงๆอลังการมากร้านนี้เดี๋ยวต้องมาขอโอกาสถ่าย สักหน่อยหนึ่งละ เพราะว่ามันเยอะจริง นี่คือต้องอีกคลิปหนึ่งเลยจริงๆนะ ร้านนี้นะ โมโนลูป เดี๋ยวต้องติดต่อเข้ามาก่อนนะฮะ ว่ามาขอถ่าย อันนี้ให้ดูคร่าวๆก่อนว่ายิ่งใหญ่ขนาดไหน โอ้โห ดูของดิ แบทแมนเนี่ย สุดยอด แบทแมน นี่ พีเดเตอร์ โอ้ตัวใหญ่มากอะ อยากได้อะ โอ้โห ใครที่สายหนังนะ เก็บไว้นะฮะ โชว์ได้เลยนะครับผม นี่ฮะ มีเยอะแยะหมดเลย ดูสิ โห อยากมาถ่ายจริงๆเนี่ยเยอะมาก เพราะว่าเขามีสองฝั่งเลยอะ มีตั้งแต่ตรงนี้ ตรงนี้ ตรงนู้นนะฮะ สามที่เลยนะฮะ เดี๋ยวเราต้องขอทำการติดต่อมาขอถ่ายเป็นคลิปคลิปหนึ่งเลยแล้วกันนะฮะ เพราะร้านใหญ่จริงๆ ใหญ่ที่สุดในนี้แล้วนะฮะ กว้างมาก นี่มาริโอก็มีนะวันพีซนะฮะ วันพีซก็มีครับผมเยอะมาก ดูสิ ดูสิ ให้ดูรวมๆเลยนะฮะ นี่มันเยอะมากๆอ่ะ บอกคำเดียวว่าตระการตามากๆ นี่แต่เบจิต้า เขาแยกเป็นโซนเลยนะ นี่เบจิต้าก็เบจิต้าทั้งทั้งหมดเลยทั้งชั้นเลยนะฮะ ดูดิ นี่เบจิต้าทั้งชั้นเลย โอ้โห ตามหาได้มองได้ง่ายๆเลยอ่ะ ดูสิ เออ จัดงี้ง่ายดี ไม่ปะปนนี่ โกคูก็โกคูฮะ เนี่ย โอ้โห สุดยอด มีตัวไหนที่ตามหากันอยู่ไหมครับ มีตัวงานแรกก็มีนะ นั่นน่ะ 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 โอ้ย ราคาไปไกลแล้วด้วย ดูสิ ตัวเล็กตัวน้อยก็มีฮะ เยอะแยะหมดเลย นี่ครับ อื้อหือ เยอะมาก ขายกระเป๋าก็มีนะ นี่ชั้นสองนะ เนี่ย เสื้อผงเสื้อผ้าเพียบ โมเดล เลโก้ก็มี ตลอดแนวเลยนะครับนี่ ว้าว ของดีเพียบๆทั้งนั้นเลย อืม มีป้ายด้วย น่าสะสมมากๆ นี่ฮะ โอ้โห เห็นแล้วแบบอยากเสียเงินอะ อยากเสียเงินจริงๆ นี่ฮะ โอ้โห ดูดิ ดูให้ดู เขาจัดตู้แบบมองง่าย ดูง่ายอะนะฮะ นี่ร้านยังไม่เปิดนะ นี่ตู้ข้างนอกนะครับ อลังการไหมล่ะ นี่ฮะ คือเราจะไม่ได้เจาะไปไปตามจุดนะ เพราะมันเยอะจริงๆ วันนี้เรามาแค่สำรวจแค่ให้ดูแบบภาพรวมหมดนะฮะ แล้วเดี๋ยววันหลังเราจะมาเจาะเป็นร้านๆไปนะครับผม เพราะว่าถ้าจะให้เจาะจริงๆนี่คือนานมากอะแต่ให้ดูของก่อนแต่ละอย่างสวยมากๆ เห็นไหม นี่อวตาร อวตารทั้งชั้นเลย สวยมาก นี่ไม่ได้ขายนะครับผม ตู้นี้เป็นของสะสมของทางร้าน นี่สวยไหมล่ะ นี่ครับ โอ้โห ดูของเยอะแยะหมด เยอะมากๆเลยดู วิเซนเซย่าน่ารักอ่ะ <laughs> น่ารักจังเลยตัวเล็กๆ อืม นี่ โอ้นี่เป็นพวกของอะไรอะโปเกมอนป่ะ แผ่นเหรียญหรือสักอย่างอะเหรียญโปเกมอนนะเนี่ยฮะ คือใครที่มาตามหาโมเดลอะฮะเขาบางร้านเขาจะแยกเป็นชั้นๆไปเลย ชั้นนี้ตัวละครนี้ทั้งชั้นเลยนะฮะ แล้วก็ อ่า ตัวละครที่แบบว่า หายากๆ โมเดลหายากๆ เยอะมาก นี่ร้านนี้อ่ะ ใหญ่ ร้านใหญ่ๆเยอะ คือเดินสบายตา ใครที่ชอบโมเดลนะ มาเดินดูแบบ โอ้โห ตามหาได้สบายตาสบายใจมากนะฮะ ผมบอกเลยว่า โคตรมีความสุขในการเดินเลยนะ happy จริงๆ happy แค่เราเดินผ่านเดินเห็นนะ แล้วเขาจัดดูง่ายอ่ะ มันไม่แออัดนะฮะเนี่ย เม็กซิโก ยายบะ ดาบพิฆาตอสูรนะฮะ นี่กันก็มีป้ายก็มีป้ายสวยมาก น่าได้ น่าได้ น่าซื้อ เดี๋ยวผมค่อยมาสำรวจอีกทีนึงนะฮะ เดี๋ยวมาทีละร้านเลย เจาะทีละร้านเลยนะครับ ตอนนี้เรามาแค่แวะมาดูพื้นที่ด้านราวก่อนนะฮะ ร้านที่อยากจะถ่ายจริงๆจังๆก็คือร้านโมโนลูปนะฮะ นี่ครับผม ร้านนี้นะ อยากมาถ่ายจริงๆ เดี๋ยวต้องรอขออนุญาตพี่เขาก่อน เจ้าของร้านก่อนนะฮะว่าให้ถ่ายได้หรือเปล่า ถ้าถ่ายได้แล้วเดี๋ยวเราจะมาขอถ่ายรีวิวเป็นทีละชั้นทีละทีละโซนเลยนะว่ามีอะไรบ้างนะ แต่ละโซนแบบของแบบน่าน่าสะสมทั้งนั้นเลยนะฮะ สวยๆทั้งนั้นเลยนะร้านนี้นะ สุดยอดมากๆ ต้องหาช่องทางการติดต่อก่อน ใครมีช่องทางการติดต่อ ฝากคอมเมนต์บอกหน่อย ว่าจะติดต่อพี่เขายังไงที่ร้านโมโนลูปนะฮะ อยากไปถ่าย อยากมาถ่ายจริงๆนะ เพราะว่าของเยอะมาก เยอะจริงๆ จะได้ทำเป็นหนึ่งคลิปเลย หนึ่ง อี พี หนึ่งคลิปเลยนะฮะ เราจะเริ่มทำการสำรวจร้านโมเดลกันนะครับผมทีละร้านที่เมกาพลาซ่าสะพานเหล็กก็เดี๋ยวก็จะไปฮะ ไปทีละร้านเหมือนกัน คือโปรเจกต์ใหญ่คือเราจะพยายามขอ พยายามขอถ่ายในร้านแล้วก็สัมภาษณ์ว่าเขาเปิดมานานหรือยัง ขายเกี่ยวกับอะไรบ้างนะครับผม ประมาณนั้นนะครับผม ก็นี่นะ <laughs> สวยยอด สุดยอด ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้นะ ฝากกดติดตามกด subscribe เป็นกำลังใจให้กับ ดลนี่Xseed ด้วยนะครับผม แล้วเดี๋ยวเราเจอกันนะครับใน อี พี ต่อไป วันนี้เรามาแค่สำรวจคร่าวๆก่อนนะครับ เราจะทำการเจาะทีละร้านไปเรื่อยๆ รอติดตามกันไปนะครับผม เจอกันคลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับ